Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม ในวันนี้เราก็อยู่กันในตัวของวีล่านะครับ ในตำแหน่งของมิสเลนนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV ซึ่งใครๆก็เห็นว่ามันเป็น ROV แต่ผมก็จะพูดนะครับผม ในวันนี้เราจะมาเล่นคีล่าอะวีล่านะครับ ในสายที่แรงและทีเดียวแตกนะครับผมอ่ะไอเชียมาหลอดนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาเล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ตอนนี้เรามีโตโร่นะครับ offlane นะครับผม กูก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำไม offlane เฮ้ย กูมาแล้วโตโร่เพื่อน love เอามันเอ้ยโตโร่ <laughs> โตโร่อ่ะเดี๋ยวรอนะรออ่ะโตโร่เข้า skill หนึ่งทีอุ้ยฮีโร่โอ้โหโลน่าจัดเดี๋ยวรอก็ได้ครับ รอ flicker นะ ไม่กลับใช่ไหม flicker ไปหนึ่งที อืมเจอ flicker skill โอ้โหเคิร์ติ้งธรรมดาครับ แน่นอนว่าต้องร่ำเรียนวิชานี้อย่างชำนาญนะ ถึงจะสามารถใช้วิชาที่ผมทำไปดังกล่าวได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมาล่างก่อนนะครับ เฮ้ย เพนปั๊บ skill หนึ่งที skill สองไปโดน ตี เออ สวยนะครับ ให้เพื่อนได้ kill อย่างน้อยเราก็ดีใจนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา เออเขาเรียกอะไรนะ เอาไว้นี่ก่อนนะครับ โอ้ ตอนนี้เริ่มคันละ คันค้างละผมเคลียร์กลางก่อนนะครับ อืม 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 โอเค สวยนะครับ เฮ้ย skill ไปหนึ่งที ulti เออ skill แม่งพูดมั่วเลยกู ulti skill อะไรไม่รู้กู มาแล้วครับผม สวยนะครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมากลางต่อนะครับผมอืม ปั๊บ โอ้โห ไปแล้วจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ ดีนะรอดนะครับผม อืม เฮ้ย อ่ะ อือ skill ไปหนึ่งทีเรียบร้อยเจอ combo ทีเดียวแตกโคตรแรง โคตรโหดเลยนะครับ เหมือนบนจะมีประเด็นนะ เราน่าจะต่ออ่าตัวนี้ได้นะครับ อืมเป็นหนึ่งที skill ต้องเออเออคุณอะไร เออ skill หนึ่งตามตบท้ายโคตรแรง โคตรสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรา มากลางกันก่อนนะครับ ปั๊บ โอ้เพนเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าพูดพูดติดติดขัดขัดพูดไม่ค่อยรู้เรื่องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เอาละครับผมไวโอเลส ไวโอเลสโอ้โหทาร่า เอามึงก่อนก็ได้โอ้โหเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก อะไรเอาประเทศสตาร์ทให้หนึ่งทีกลับไป skill ซึ่ง skill หนึ่ง สวย นะครับ อืม skill ช่วย โอเคเดี๋ยวกลับก่อนละกันนะ โอเค จ้าระระอ่ะมาดิครับอืม อีกทีหนึ่งโอ้โหแดดโลบไม่งั้นตายนะเจอ combo ผมตายแน่นอนนะครับช็อตนี้ นะ รอนะเขารอสตาร์ทไปหนึ่งทีโอ้ยยังไม่ได้ตีเลยวะอืม หูแรงนะเนี่ย แรงผมหรือแรงคนอื่นวะ นะครับ เฮ้ย สตาร์ท ulti skill หนึ่ง แล้วก็ skill หนึ่งอีกทีโอ้โหมูลาด เฮ้ย มันลาดผมอ่ะดูดิวู้ damage ผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เนี้ย อืมตายไปซะมูลาด โตโร่แทงให้เรานะครับยังไงเราก็ได้นะแบบชิวๆปั๊บเรียบร้อยฟู เอแซ่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าจะเอาบนก่อนละกันนะครับ เนาะ โอเค ตีตี ตี นะครับเฮ้ย ไปแล้วจ้า ลาก่อนโทเลอร์ฉันจะจดจำนายไว้ โทษทีครับรีเฟกการนี่พี่มันระดับโลก นะครับผม เอาเยี่ยเพนดีกว่ามั้ง เอามึงนี่แหละเรียบร้อยช็อตที่แล้วจะฆ่ากูเหรอยากหน่อยนะน้อง skill เราโอ้ยยังไม่มี ulti เลยวะโหนี่ก็คือก็เจ็บอยู่นะนะครับถ้ามี ulti ผมว่าน่าจะแตกอยู่ นะครับผม มาดิครับ เรียบร้อย combo เดียว ให้นะครับบอกเลยว่าคีร่าเนี่ยเป็นตัวเอ้ยวีล่านะครับเป็นตัวที่ดีมากนะครับเอ้ยเอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ skill เฮ้ยมันหลบ ulti เอ้ย skill อันไอ้นี่กูไม่จริงโอ้โหดูดิ ไม่จริงมันทำได้ยังไง เออเอาไอ้นี่แทนก็ได้ เฮ้ยผมเสียใจว่าแม่งไม่ไหวเลย วู้ โอเคแล้วดักกลางก่อนละกันนะครับ เอ้ยง่วงนอนเลยเอาสักง่วงนอนกันทีเดียวนะครับ เคลียร์กลางก่อนนะ โอเค เคลียร์กลางบ้างเฮ้ยพวกมึงอะเคลียร์ creep บ้างห่วงแต่คิว มา เอานี่ก่อนเลยนะปั๊บ อืมเรียบร้อย combo ชุดเดียวให้ไปกับน้ำ นะครับ โอเพนเราไปล้วงแหวนเนาะ อืม หาดักเนาะ เอาได้เอาใครได้ก็เอาคนนั้นอะนะครับ โอ้โห flicker เลยเหรอ อยากฆ่าไอ้นั่นมากเลยโอ้ยแพนดี้ เจอ combo หน่อย flicker ด้วยไปไง step flicker ลูก ฟรับโอ้โหมันหลบกู skill skill กูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยวีล่านี่แม่งเล่นโหดจัดเอ้ยไอ้ใครเล่นนะทาร่าไม่ใช่อะไรวะ อือหือ หมูแต่พูด แตก เฮ้ย แพนดี้ ปั้มเรียบร้อย flicker อือหือดู step คือ step ผมมันผิวอยู่แล้วนะครับเอาตรงๆจากใจเรียบร้อย เป็นไง คือผมเนี่ยร่ำเรียนวิชามวยไทยมาจากอาจารย์หลงนะครับ บอกเลยว่า แบบ flicker แบบหลบแบบฟับฟับฟับไม่มีใครจับได้ชัวร์ นะครับผม เอาแม่งก่อนเลยดีกว่ามั้ย เออเอาไงดีเนาะ มีตัวรุ่นมาบ้างไหมนะ ผมว่าไม่มีอ่ะนะกูก็เดินอ้อละเออละเฮ้ยลอยชาย เคลียร์กลางก่อนนะครับทำไมกูเคลียร์คีไม่แรงเลยวะติดเลยละกัน อืมโอเค โอเคตอนนี้ผมก็จัดไปสิบตัวนะครับแต่สองอาทิตย์เจ็ดนะครับ ปั๊บ หืมไอ้นั่นมันมีทอยเอ้ยมันชื่ออะไรวะ เฮ้ย ปั๊บ skill โอเพมาขนาดนี้ กูตาย หากฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอกูก็งง โอเค ดันไปเพื่อน โอ้โหสามสิบนาที ไอ้ตอนสิบวินัดจัดกว่าจะได้เกิด โอ้ยอะไรคือ ผมว่ามันน่าจะจบได้นะทีมผมอะ จากการเดานะ ถ้าไม่ได้ก็แค่ตัดออกแล้วก็ไปช็อตที่บวกต่อแค่นั้นเอง นะครับ จบแล้วแหละนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจหน่อยละกันนะครับคำพูดกันจาอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งๆมันไปนะครับผมนะ ก็อย่างนั้นขอบคุณมากละกันนะครับเจอกันครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ